พี่เบิร์ดค่ะใกล้คอนเสิร์ตแล้วค่ะอยากให้พี่เบิร์ดพูดถึงภาพรวมคอนเสิร์ต
ภาพรวมคอนเสิร์ตคือ คอนเสิร์ตดอกขนนกกับดอกไม้ปีนี้นะครับเป็น duet ของเบิร์ดและสี่สาว สี่สาวเทเวศของเรา
อนุบางโพไม่ใช่นะ
คือมีตินา มีใหม่แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็น
ครับ
the original ดอกไม้ของเราเนี่ยก็ต้องมาแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่า เข้ามาปีนี้แล้วจะ น้อยกว่าปีที่แล้วไม่มีไม่มีครั้งที่สี่ก็จริงนะครับแต่ว่าโอ้โหมันเลิศที่เห็นที่เห็นที่เห็นกันเมื่อกี้นี้นะครับเป็นแค่น้ำชื่อเท่านั้นเองครับ เห็นในคอนเสิร์ตปั๊บโอ้โหหนักกว่านี้หนักหนามากๆเลย
ไม่ใช่น้ำหนักนะเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้ก็
พยายามพยายามพยายามอยู่พยายามอยู่ และก็มีพี่ปุ๊ พี่ปุ๊นี่เป็นคู่จิ้นของเบิร์ดนะครับ
นี่
คนเดียว คนเดียวเลยนะครับ
คนแรกคนแรก
แล้วก็เป็นคนแรกแล้วก็ ไม่บอกว่าพี่ปุ๊ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ แต่อย่าให้เหมือนที่อื่น พี่ปุ๊ก็เลยทำครับ ส่วนว่าจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยว
มีเซอร์ไพรส์
ลองแคะกันนะครับลองแคะกันไม่ได้
มันต้องว้าวกันบ้าง
ส่วน ในคอนเสิร์ตของเบิร์ดเนี่ยจะต้องมีน้องใหม่คนหนึ่ง ทุกคนก็จะรู้ว่าเขาคนนั้นคือใครในตอนนี้ก็คือน้องลีเดีย ร้องเพราะมากมากเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆเลยนะครับได้ร้องเพลงคู่กันได้ร้องเพลงด้วยกันเป็นครั้งแรกครับ คือภาพรวมครับ
ย่าย่าย่า
และแต่ละสาวแต่ละสาวนี่จะต้องมา duet กับพี่เบิร์ดมีโชว์ไฮไลท์เด็ดๆอะไรครับเราให้ฟังกันบ้างฮะเริ่มที่พี่ใหม่กันได้ครับ
เริ่มที่พี่ใหม่ใช่ไหมคะก็แค่มากับป๋าก็เด็ดแล้วค่ะ ทุกดอกไม้เด็ดหมดเลยนะคะก็บอกเลยว่าเราจริงๆก็ต้องใช้คำว่าเหมือนเรางัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพิเศษพิเศษออกมา แต่ไม่อยากใช้คำว่างัดเพราะทุกอย่างมันกองรอกันอยู่มาตั้งแต่เนิ่นนานเพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่า แค่ใหม่กับพี่นาซึ่งยืนพื้นกันอยู่ตรงนี้แล้วเป็นดอกไม้เจ้าเด็ดของพี่ขนาดนี้นะคะแล้วยังมาเจอพี่ปูนจรีน้องลิเดียพูดได้เลยว่าใครที่มีตั๋วอยู่แล้วคุ้มแน่ๆคุ้มแน่ๆอันนี้ไม่ได้มาพูดเพื่อโฆษณานะคะ แต่ต้องการให้คุณเก็บบัตรดีๆ แล้วมันมันเลิศจริง ๆ ครับ
อืมครับ ต่อไปครับ
พี่ตินาครับ
นี่นะครับ
พี่ตินา
ก็ อย่างที่บอกดีใจทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ด
สวย
คู่จิ้นพี่ทำ
โอ้ยมีซีนแบบนี้ด้วยนะเว้ยเฮ้ย
เราจิ้นกันเองก็ได้ใหม่
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคอนเสิร์ตขนนกครั้งนี้ก็เป็น เป็นคอนเสิร์ตที่พิเศษมากสำหรับตินาแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่จะต้องต่างจากคอนเสิร์ตที่ ก่อนหน้านี้ของตินา
ค่ะ
นะคะขนนกกับดอกไม้มันก็ต้องเป็นต้อง duet เรื่องการร้องอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้ เราจะมา duet เต้นกัน
ใช่
นะคะก็จะมาดูซิว่าใครจะเป็นคนที่จุดไฟบนเวทีได้ก่อนกัน
เออ โอเค โอเคโอเค
พี่นาบอกแล้วก็ถึงคิวพี่ปุ๊ฮะมีอะไรมาโชว์บ้าง
พี่พี่เหรอ
ครับครับ
ขึ้นมา
สู้เขา
ก็สู้อยู่เลยพี่เบิร์ดอุตส่าห์เป็นจิ้นแรกของเขาเลยขอบคุณพี่เบิร์ดก่อนแล้วก็ทีมงานด้วยที่เอาพี่ปุ๊มามาเป็นดอกไม้อีกดอกหนึ่งนะคะพวกนี้ก็เป็นดอกไม้ในสวนในสวนพี่เป็นดอกไม้ป่า แบบป่าๆหน่อยเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะเคยเห็นพี่ปุ๊ เล่นเคยเล่นอะไรไปแล้วที่นี่จะไม่ที่นี่จะมีอะไรใหม่ที่มันจะต้องว้าวมันจะต้องไม่ธรรมดา เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยยอมเพราะว่าเนื่องจากว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้พิเศษมากๆแล้วพี่
มันสุด
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลย มันจะต้องว้าว
งานนี้ทุกคนบอกให้ระวังพี่ปุ๊นะคะ ระวังพี่ปุ๊ดีๆค่ะ
ต้องระวังพี่ดีๆนะ
costume นี่โอ้โหนะคะห้องห้องใครไม่รู้
พี่ยังนึกไม่ถึงเลย
เวลาผู้หญิงอยู่ด้วยกันเนี่ยมัน
โอ้โหแซ่บคอมพานีนะฮะ
เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนนะรอคอยจริงๆแล้ววันนั้นเราจะได้เจอกันว่า พวกเรามีอะไรทีเด็ดอะพี่มุ้ยเด็ดจริงๆนะฮะบอกแค่นี้ค่ะ
เด็ดยังไงบ้าง
เด็ดจริง
บอกได้ยังไงก็ลองไปดูสิ
บอกเขาไม่เด็ดสิคะ
เรายังไม่เคยทำตัวอย่างนี้มาที่ไหนมาก่อน
ซีนจิ้นมันจะขนาดไหนคะซีนจิ้น
จิ้นกับพี่เบิร์ด
จิ้นกับพี่เบิร์ดจะขนาดไหนคะ
โอ้โห
เปิดจากก็ French kiss ก่อนเลยค่ะ
มันจิ้นสุดเลยค่ะ
วันนี้มีออเดิร์ฟไหมครับไหนลองลองแบบเรียกน้ำย่อยจิ้นกับพี่เบิร์ดจิ้นกับพี่เบิร์ดมีซีนไหม
พี่ปูหรือใครคะ
ใครก็ได้
อ่ะพี่อ่ะพี่ปูแทรกเข้ามาสิคะเขาอยากจะให้รู้ว่าทำตัวยังไงฮะ
นี่พี่พี่เป็นคนที่เริ่มนี่เริ่มปกติพี่เบิร์ดก็จะมา นี่แค่น้ำจิ้ม
อย่าถามถึงพี่นะของพี่มันลงลึกอ่ะ
ฉันไม่กล้าสู้หรอกยังไง
ค่ะ
ถึงน้องเล็ก
อ้าวน้องเล็กครับน้องเล็กพี่กินของเราครับ
พี่เจ๊กังวลตรงไหนไม่รู้เขา
คือครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาร่วมงานกับพี่ๆเขาก็ต้องทำให้มันดีที่สุดแล้ว energy ต้องมากสู้พี่เขาให้ได้นะคะคือ energy พี่เขาล้นล้นตลอด แล้วก็ดีมากๆได้รับแต่ positive energy ตลอดเวลา แล้วก็งานเนี้ยมันจะมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก มันจะมีซีนเด็ด ๆ เยอะมาก คือได้เห็นแล้วได้ เราจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ ใช่ แล้วก็มี duet ที่เจ๋งๆ ทั้งนั้น แล้วก็เพลงต่างๆ เนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นที่ทำใหม่ จะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
คืออยากจะบอกทุกคนว่า ที่ยืนข้างๆเบิร์ดทั้งหมดเลยนะไม่ใช่ guest เลยนะครับ เป็น host นะครับ เป็น chair host นะครับ เป็น host เหมือนเบิร์ดนะครับนะครับ แต่ว่าพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ งานนี้ guest ของเราคือคนดูครับ
I like I like
อ้าว
เอาพี่ถามเลย
ถามพี่เบิร์ดพูดสรุปฝากคอนเสิร์ตหน่อยครับ
อ้าวสรุปว่าเหรอ ยังไม่ทันที่เลย
นี่ก็เซอร์ไพรส์แล้ว
โชว์เมื่อสักครู่เป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์แล้วพี่
โอเคครับ โอเค ก็คนที่ยังไม่มีบัตร ก็ สาธุ บุญพี่เบิร์ดไม่รู้ช่วยยังไงนะครับ เพราะว่าคราวนี้เนี่ย เท่าที่เห็นอยู่นะครับว่ามันเกิดจากความรักจริง ๆ คือน้องน้องก็รักเบิร์ดพี่เบิร์ดก็รักเบิร์ดเพื่อนเบิร์ดก็รักเบิร์ดน้องเบิร์ดก็รักเบิร์ดและเบิร์ดก็รักทุกคนและทุกคนก็รักทุกคนมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อพวกเราเป็นตัวแทนความรักของทุกคนมาให้ความเผื่อแผ่ความรักด้วยกันซึ่งกันและกันนะครับ
Dream for love นะคะ
Dream for
Dream for love นะคะ
I love you.
Love รัก Yeah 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 เชื่อ